เคลียร์ด่วน แก้มบุ๋มปรียาดา ชี้แจงยันไม่ใช่ตนโดนโยงโกงเงินคนอื่น กลายเป็นประเด็น Talk of the Town บนโลกออนไลน์ หลังจากที่พนักงานอัยการสำนักอัยการคดีพิเศษ สี่ ยื่นฟ้องนายกิตติเชษฐ์ชัยเดช หรือชื่อเดิมสลายุทธชัยเดช พี่สาวของสาวพิงกี้สาวิกา ดารานักแสดงและมารดา กับพวกร่วม สิบเก้า คน คดีแชร์ฟอเร็กซ์ โดยมีผู้เสียหายจำนวน เก้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ คน และมีความเสียหายรวม สองพัน ล้านกว่าบาท ซึ่งศาลไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว จนชื่อของสาวพิงกี้ติดแฮชแท็กในทวิตเตอร์ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง และนอกจากนี้ยังมีการแชร์ชื่อเล่นของผู้ต้องหา หนึ่งใน สิบเก้า คน ซึ่งเป็นแม่ทีมตัวใหญ่ของคดี โดยมีชื่อแก้มบุ๋ม ทำให้ชาวเน็ตบางรายเข้าใจผิดว่าคนชื่อแก้มบุ๋มคือนักแสดงนางร้ายหน้าสวย แก้มบุ๋มปรียาดา ซึ่งงานนี้สาวแก้มบุ๋มปรียาดาก็ไม่ปล่อยให้คนเข้าใจผิดนาน รีบออกมาเคลียร์ผ่าน ไอ จี ส่วนตัว โดยการโพสต์รูปตัวเองพร้อมแคปชั่นว่า แก้มบุ๋มที่เป็นข่าวโกงเงินอยู่ตอนนี้ไม่ใช่หนูนะคะ เรียกว่าออกมาเคลียร์ชัดเจนแบบนี้ คาดว่าคงไม่มีคนเข้าใจผิดกันอีกแล้วล่ะค่ะ